ครับก็ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็เป็นช่วงที่ครอบครัวเนี่ยเราก็ โศกเศร้านะครับเพราะว่าเนื่องจาก ผมเองก็สูญเสียพี่ชายนะครับแล้วก็คุณแม่เนี่ยได้สูญเสียลูกคนโต นะครับ แต่ว่าด้วยเหตุการณ์ โศกเศร้านี้เนี่ยก็ทำให้ครอบครัวผมเนี่ยก็เห็นถึงพระคุณแล้วก็พระพรของพระเจ้าอย่างอย่างมากมายนะครับคือเอ่อ ผมเองเนี่ยก็มีโอกาสได้ได้รับใช้ในคริสตจักรนี้นะครับแล้วก็เติบโตขึ้นมานะครับแล้วก็พี่ชายเนี่ยก็เป็นเหมือนเพื่อนนะครับแล้วก็พี่ นะครับแล้วก็ ถึงแม้ว่านะครับปีนี้เนี่ย ผมเองจะเสียสูญเสียเพื่อนที่รักนะครับแล้วก็สูญเสียทั้งเพื่อนแล้วก็พี่ชายไปในเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ยแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ครอบครัวแสงสว่างเนี่ยก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครับแม้ว่าจะสูญเสียไปสองคนนะครับแต่ก็ยังมีอีกหลายคนนะครับที่ก็นะครับก็ยังเป็นเพื่อนกันนะครับแล้วก็มีความสุขนะครับผมเองมีความสุขทุกครั้งนะครับที่ที่ได้มีโอกาสได้มาโบสถ์นะครับได้เจอ อาเยีย อาเจ้หลายๆท่านนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็ ทำให้เห็นถึงว่าพระเจ้าเนี่ยก็อวยพระพรกับครอบครัวของเราเนี่ยอย่างมากมาย นะครับแล้วก็เป็นโอกาสที่ผมเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสทบทวนเรื่องราวชีวิตของพี่ชาย นะครับก็ก็ พี่ชายก็มีชีวิตที่เป็นพระพรนะครับแล้วก็ครอบครัวของเราเนี่ยก็มีความเชื่อต่อเนื่องมาตั้งแต่คุณปู่นะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับซึ่งความเชื่อนี้เนี่ยก็ส่งต่อมาที่ผมนะครับแล้วก็เราเองก็ส่งต่อไปถึงลูกหลานนะครับก็ ใช้เวลานี้ที่จะขอบคุณพระเจ้านะครับ
ค่ะเราจะร้องเพลงด้วยกันเพลงนี้นะคะตั้งแต่ต้นด้วยนะคะ เอาเนื้อเพลงขึ้นมา ข้ารักพระองค์พระเจ้าของข้าและอยากจะรัก และอยากจะรักพระองค์ ข้าอยากจะรัก โปรดนำให้ข้า เมื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ สำหรับความรักวิเศษของพระองค์ที่ประทานมาชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคน แม้ว่าในความทุกข์ที่สุดความรักวิเศษของพระองค์ก็ยังปรากฏอยู่ชัดเจน ขอบพระคุณพระเจ้า โดยบทเพลงนี้ ที่น้องดรีมและน้องทามได้ถวายของประทานของเขา และพระเจ้าได้ทรงรับและทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ร่วมนมัสการด้วยกัน และข้าพระองค์ทั้งหลายทุกๆคน ก็จะทำสิ่งนี้ด้วยก็คือจะขวนขวาย ที่จะหาและใช้ของประทานเพื่อปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ทั้งในที่ประชุมนมัสการและทั้งในชีวิตทุกๆวันที่ดำเนินกับพระองค์ไม่ว่าที่บ้านที่ทำงานที่ไหนก็ตามที่ข้าพระองค์ไป ข้าพระองค์จะใช้ของประทานความสามารถที่มีนั้น เพื่อปฏิบัติรับใช้พระองค์ประกาศพระนามของพระองค์และรับใช้พี่น้องให้จำเริญขึ้น ขอพระเจ้าอวยพรความตั้งใจของพี่น้องทั้งหลายทุกๆคนด้วยคนที่มีอยู่แล้วและใช้ขอพระองค์เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นคนที่ยังหาไม่พบขอพระเจ้าช่วยให้เขามีใจที่จะแสวงหาและค้นพบและได้ใช้มัน ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรข้าพระองค์ทั้งหลายทุกๆคนด้วยเมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายร่วมกันวิงวอนกับพระเจ้ารู้ว่าพระองค์ทรงฟังและพระองค์จะทรงตอบ เวลานี้ขออธิษฐานอีกครั้งหนึ่งเพื่อครอบครัววงแพทย์วิทยา ในความโศกเศร้าเสียใจที่ได้สูญเสียสมาชิกที่เป็นที่รักไป ขอพระเจ้าจะทรงโปรดอุ้มชูกำลังและเสริมกำลังจิตใจของทุกท่าน จะไม่หมดความหวังในพระองค์เจ้า แม้ว่าต่อไปจะดำเนินชีวิตอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ยากลำบากขึ้น ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาด้วย ขอพระเจ้าทรงประทานกำลังใจ ที่จะเดินหน้าต่อไป ไม่ว่าภรรยาคือครูเล็ก ลูกสาวทั้งสองคน และญาติพี่น้องทุกๆคน คุณพ่อคุณแม่ จะรับกำลังและความรักของพระเจ้า ในการที่จะมุ่งหน้าและเชื่อในพระสัญญาของพระองค์ว่าคุณทวีได้จากไปก่อนและได้ รอเราทั้งหลายอยู่ และวันหนึ่งเราจะได้พบกันอย่างแน่นอนในแผ่นดินบรมสุขเกษม ในขณะที่เรายังมีชีวิตในโลกนี้ ให้เราใช้ทุกวันเวลาอย่างมีคุณค่า เพื่อปฏิบัติรับใช้พระองค์ ใช้วันเวลาอย่างมีคุณค่า เพื่อประกาศข่าวประเสริฐให้กับอีกหลายหลายคนที่ยังไม่รู้จักกับพระองค์ ขอพระเจ้าทรงเมตตาด้วยเถิด เราจึงอธิษฐานทูลขอทุกสิ่งเหล่านี้ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน